แล้ว อะไรลงมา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 
แล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูไม่ให้มึงยึดกูไม่ให้มึง
ทัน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 
โอเคโอเคช่วยช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอซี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 
พี่อะไรดีอ่ะ
อะไรอ่ะรองเท้า
ออกมาออกมามาฮิวฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพออกมาออกมาออกมาใคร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 มา
ตรงกลาง
มาโอเคถ่าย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 โอซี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 โอเคถ่ายมา
กูไม่ให้มึงยึดแล้วกูไม่ให้มึงยึด
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาเรื่อยๆถ่ายมาเรื่อยถ่ายมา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 ผมจะเอานอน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 ตรงคาวิ่งอ่ะคาวิ่งอ่ะเอาขึ้นมาได้ไหมเนี่ยมันรวบรวบเด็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 บโอเคโอเคตรงเวทนะเวทในพระมันอ่ะผมจะอังเกตใน5 4 3 2 1บิ๊กแคปบิ๊กแคป
ว้า
ไป
สวยอุ้ย จูหน่อยจูข้างล่างเสาเสาเสาลงมาฮิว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 เสาอยู่ในจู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 สเปซสเปซผมจูต่อผมจูต่อเยอะเยอะผมจูจูจูเล่นในจูเล่นในจูสวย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  QW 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 ผมอีก5วิอีก5วิอีก5วิสเปซใหญ่โดนโอเคมันรีบรีบต้องเวทอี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 ทใน5 4